水灯节ลอยกระทง มีเทียนสองอัน อันนี้เป็นกระทงของเรานะคะ เขาเรียกว่าตัว水灯กระทงนั่นเองนะคะเขินพี่เก่ง พี่เก่งก็ถามเขินช่วยเขินช่วยถามน้ำปิงว่านี่ห่าวสวัสดีครับนี่ห่าวสวัสดีครับ为什么ทำไมมันมืดอย่างนี้เดี๋ยวกันนะอ่ะ你好男性สวัสดีน้ำปิง今天你要去อันนี้อ่านว่าหนานะคะหนาวฟัง水灯ไปลอยกระทงที่ไหน ปีนี้ไปลอยกระทงที่ไหนนันซิ่งน้ำปิงก็ตอบว่า你好肯哥สวัสดีพี่เก่ง今天我要去湄南河ไปที่เมนันเหอก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาฟัง水灯คำว่าฟัง水灯นะคะแปลว่าลอยกระทงนี่เนอะแล้วคุณล่ะพี่เก่งไปลอยที่ไหน我要去家附近ไป附近的公公园ไปที่สวนใกล้บ้านนะคะอ่า还想看花灯เขาจะไปดูโคมลอยนะคะโคมไฟนั่นแหละนะ真好โอ้ดีจริงๆเลย你知道คุณรู้ไหม放水灯是什么意思อ่าประเพณีลอยกระทงอ่ะ是什么意思คืออะไรคะ好像อ่า是向水神娘娘道歉เป็นการขอขมาพระแม่คงคา对吗ถูกต้องไหมอืม啊对还代表把不好的事情放走แล้วก็เป็นการที่เราลอยสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากชีวิตด้วยนะอืมอ่า你的水灯กระทงของคุณ是自己是自己ก็คือด้วยตัวเอง做的吗ทำด้วยตัวเองไหม你的水灯是自己做的吗是的ทำด้วยตัวเองค่ะ我用芭蕉ฉันใช้ปาเจียวปาเจียว什么意思呢ใช้ใบตองนะคะ芭蕉叶ใช้ใบตองใบตองมาจากไหนกล้วยน้ำว้านะคะคำว่าปาเจียวแปลว่ากล้วยน้ำว้าถ้าคำว่าเซียงเจียวก็คือกล้วยหอมนะคะใช้ปาเจียวเอี้ยใช้ใบตองนะคะจากกล้วยน้ำว้า花和蜡烛做的แล้วก็ใช้ดอกไม้แล้วก็ปักเทียนนะอืม อ่าอันนี้เฮอเอินเฮินสังเหินยูโยโยสองอินโย เวลาเชื่อมเสียงสองเสียงเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นเสียงสามนะคะเสียงสั่งออกเสียงเป็นหยางสั่งอ่านว่าเฮอเอินเฮินหยางอินเหินเหินโย เหินโยเฉิงเจียวกันนะคะโอ้เฉิงเจียวกันก็คือภูมิใจมากๆเลย <laughs> 我也อ่าตัวนี้ก็คือ我也ใช่ไหมคะแต่มันมีคำว่าเสียงอีกตัวหนึ่งมาเกิดเสียงสาม สามตัวนะคะเวลาเราเชื่อมเราก็จะเชื่อมว่า สองเอ่อ สามสองอันนี้เป็นอย่างนะคะแล้วก็สามนะคะสามสองสาม我也想นะคะจาก我也想นะคะเป็น我也想我也想试试我也想试试试试什么อืม我也想试试ฉันอยากทำบ้างจังเลยนะคะพี่อยากทำบ้างจังเลย明年一起做吧นะคะอ่าปีหน้าทำด้วยกันไหมนะคะ不是啊今年น่ะ今年是一起做吧ปีนี้ทำด้วยกันได้เลยนะคะอ้า好อ่ะดีจังเลยค่ะ我们一起放水灯เราก็จะไปลอยกระทงด้วยกันนะ许个许个愿ขอพรให้นะคะ希望一年都顺利ทั้งปีอ่ะมีแต่ความโชคดีตลอดปีนะคะ顺利มีความโชคดีมีความราบรื่นไม่เว้นทีตกลงนะพี่เก่งบอกไม่เว้นที祝你水灯节快乐อ่ะมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะคัดจีนเครือปุ้ยนะคะ ทักไปได้เลยนะคะอาจินคัดจีนเครือปุ้ยบ้านฟ้า